มาพี่น้อง สิพามาเติมน้ำมันเครื่องให้เครื่องสูบน้ำสภาพ เก่าแก่ดึกดำบรรพ์แฮง เติมน้ำมันเครื่องให้เพิ่นก่อนน้ำมันเครื่องเพิ่นเบิดสตาร์ทบ่ติด มีสองน้ำมันเด้ น้ำมันดีเซลโอน้ำมันเบนซินก็น้ำมันเครื่อง เฮาเจาะ เปิดฝาก่อน เครื่องมันเก่ามันมีห้อยหัวมันก็สิซึมออกแน่มันก็จะเปลือง ถ้าบ่มีน้ำมันเครื่องเพิ่นก็บ่อันนั้นนี่กล้วย กล้วยธรรมชาติมากกาบไผ่ เติมลงไป เราจะเติมน้ำมันให้เครื่องนะจ๊ะ ถ้าเพิ่นบ่มีน้ำมันเครื่องหล่อลื่นอยู่ในนี้เพิ่นก็สตาร์ทบ่ได้ เครื่องเขาเก่าอายุหลายปีแล้ว ใช้งานมาแบบหนักทุกปี ปีนี้ว่าจะมาเริ่มใช้งานสิรู้สึกสิงอแง ก็เลยต้องน้ำมันเครื่องให้หน่อย เติมไว้หลายบ่ได้เพราะว่าเครื่องเพิ่นมีรอยรั่วแล้ว เพิ่นจะซึมออกเอง เพราะฉะนั้นเราก็เติมแต่พอให้เครื่องเขาทำงานได้ ยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่เลย เบิ่งแต่กล้วยก็ธรรมชาติธรรมชาติ กาบไผ่ เติมแล้วแล้วก็สิสตาร์ทเด้อนี่พี่น้อง นี่คือกุญแจ นี่ก็คือกุญแจสตาร์ท เชือก สิติดบ่สันเด้ ลองดูก่อนนะ จะติดไหม พีเดอร์ทางออกน้ำเพิ่นบัน ทางออกสายน้ำ เราจะไปรดผัก มาจ้าจะพาหดผัก นี่เป็นแปลงผัก สลัดลงได้มือสองมือเขามือที่สองกำลังจะติด เดี๋ยวขออนุญาตรดผักก่อนนะ ไปเอาน้ำไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำทรงวินเทจของเราอันนี้โอ่งมังกรแตกแล้ว โบอยู่น้ำ ทรงวินเทจมากไม่ได้อยู่ตั้งนาน ใส่น้ำลงไปเลยนะจ๊ะ อู้สภาพ ต้องการการบูรณะแบบ สุดยอดมาก ปวกก็ขึ้น อืม อันนี้ก็หัก อู้สิปลอดภัยในชีวิตตอนที่เขาของน้ำหรือบ่ดอกพี่น้อง มาค่ะเล่นน้ำยามมื้อแลงถ้าเด็กกว่านี้หนาวค่ะบ่อยากเล่นน้ำยามเด็กต้องเฝ้า เฝ้ารถไว้ก่อน แต่ว่าเพิ่นก็ติดดีอยู่เด้ล่ะ ผักไม่ไม่เหี่ยว บ่เหี่ยว ดีอยู่ ว่าสิให้ทันปีใหม่สิทันจึงบ่บุนี่ ว่าจะทำผักสลัดให้ทัน เทศกาลปีใหม่น่าจะแบบว่า คนต้องการใช้ต้องการกินเยอะสินะกินกับปลาเผา เจอพี่น้องมาเยี่ยมมาได้เฮ็ดแบบเฮ็ดกับข้าวง่ายๆไม่ต้องไปตลาด